เดี๋ยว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  พี่โรด
จ้า
น้องลำไยรู้สึกว่า
รู้สึกว่าอย่าง
การแสดงของน้องลำไยเนี่ยมันต้องเต้นมันต้องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือแบบว่าจะจะบอกว่าใส่ชุดเนี้ยมันไม่ได้ไหม
มัน
มันมันขัดกับบุคลิกไหมมันเต้นไม่ถนัดเลย
มันหุนหวยครับ
ใช่ค่ะมันหุนหวยมากเลยนะคะ
บอกตรงๆว่ามันมันไม่ใช่สไตล์ของน้องลำไย
ใช่ค่ะยังไงขออนุญาตถอนสักนิดนึงก็แล้วกันนะ
ผู้ใดอยากเบิ่งลำไยแก้ผ้าขอเสียงนะครับ ไม่ยังละเท่า มาแล้วครับหนึ่งชิ้นครับชิ้นหนึ่งชิ้นชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่หนึ่งมาแล้ว อันนี้แค่ขางเดียวนะนี่ เอาซุ่มซุ่มใกล้ๆข้างที่สองมาแล้ว มาแล้ว โอ้ยโอ้ย
มันแพงเก็บไว้นี่ซะ
มาอยู่
แต่ว่า แต่ว่าท่อนล่างมันต้องอึดอัดมากเลยอะค่ะพี่โรจน์ค่ะ
ผู้ใดอยากเบิ่งแก้ท่อนล่างขอเสียงดังๆเนี่ย
รู้สึกเขิน ไป
เอามา
จะถอดทำไม
เอามาไม่ได้ดิ
จ้า
ผมก็ไม่ได้อยากเบิ่งไง
ขอดนตรีแบบเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยได้ไหมคะ
อ่ะ
อ่ะฝากไมค์หน่อย
เอาเซ็กซี่เซ็กซี่ มาไหมแต่เนี่ย กรุณาเช็ดน้ำลายของท่านก่อนนะครับ เม็ดที่หนึ่งออกแล้วครับ ฮะ เล่นไหม เล่นมาเรื่อยๆอาจารย์มาเรื่อยๆเม็ดที่สองออกแล้ว โอ้ยเยี่ยโอ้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  มาแล้วครับพี่น้องได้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 ซ้ายได้ขวาครับเมียงูเมียงู เฮ็ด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  เก้า เฮ้ย เฮ้ย เจ้า มาแล้วสองมือน้องกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามา ออกแล้วครับ โอ้ยโอ้ย ออกไปแล้วครับหนึ่งชิ้น รางวัลที่สอง จ้า คนเนี้ยคนนี้คนหาบอกได้ รู้นะจะไปต้มใส่น้ำกินมันมา เฮ็ดหยัง ผมหมอยพอ มู่ชักกวนออกจกก็ดมอีกนะฮะโอ้ยยากแน่นอน โอ้ย
คุณโอเคไหม
โอเคอยู่
จ้า อย่าไป